Bensound.com.
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการปังปั๊วะรายการดีๆที่ MV Mall จะนำเก็บความรู้และสินค้าดีๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ วันนี้นะคะฉัดจะมาขอเล่าเรื่องภัยร้ายใกล้ตัวชื่ออาจคุ้นหูแต่สาเหตุอาจไม่คุ้นตานั่นก็คือโรคไตนั่นเองค่ะ 6 สัญญาณนี้นะคะ ถ้าคุณมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย หูอื้อ ปวดหลังเมื่อยเอว หรือว่าเท้าขาบวม นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเสี่ยงจะเป็นโรคไตค่ะฉันเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆ คนมักจะเข้าใจผิดอยู่เสมอเลยค่ะว่าการเลี่ยงทานเค็มนั้นจะทำให้เราเลี่ยงโรคไตได้ ซึ่งจริงๆไม่ถูกต้องเลยนะคะ จริงๆ ปัจจัยของการที่จะเป็นโรคไตเนี่ยมีหลายอย่างมากเลย จากพันธุกรรม ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานก็สามารถส่งผลเสียต่อไตได้เหมือนกันค่ะ รวมถึงการที่คนเราดื่มน้ำน้อยจนเกินไปไม่ออกกำลังกาย แล้วก็การที่คนเรามีความเครียดมากๆนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะ วิธีการง่ายๆที่เราจะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไตก็คือการที่เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เช่น ผักผลไม้ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูป เช่นเนื้อหมักหรือเนื้อกระป๋องที่สำคัญนะคะ คือเราควรรับประทานเกลือในปริมาณไม่เกิน 1 ช้อนชาต่อวันค่ะ หรือจะเลือกรับประทานสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อไตของเราก็ได้นะคะ นั่นก็คือทาดา แคปซูลกู้เปิ่นเผยหยวนที่อุดมไปด้วยสมุนไพรทั้งหมด 5 ชนิดค่ะก็ช่วยในเรื่องของขับลมชื้น บำรุงไต ทำให้กระดูกแข็งแรง อีกทั้งยังรักษาผมขาว อาการตาผ้ามัว และลดอาการปวดเมื่อยเข่าและเอวได้อีกด้วยค่ะ แคปซูลกู้เปิ่นเผยหยวนตัวนี้นะคะ 1 กล่องจากราคาปกติ 3,980 บาท ตอนนี้ MV Mall จัดให้เลยค่ะ เหลือเพียง 1,990 บาท สำหรับลูกค้าคนพิเศษของเราค่ะสามารถสั่งซื้อสินค้าหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์คำอธิบายด้านล่างได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันด้วยนะคะ MV Mall เป็นห่วงนะ สำหรับวันนี้นะคะฉัตรขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ